อัด เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยแนะนำแนะนำรายการตัวเอง
แต่นี่มันก็อ่านแล้วไม่ใช่เลย
ก็อัดแล้วกัน รอให้มันเข้าหน้าจอนั้นไปเลย
แล้วเราก็ต้องบอกด้วยใช่ไหมว่าเราเป็นใครเราเล่น
ไม่เป็นไร ปล่อย
ไม่ต้องหรอก เป็นผู้ร่วม
ขี้เกียจบอกเลยไม่ใช่อะไร
เออ บอกแป๊บเดียวเอง
เอา
เฮ้ย เป็ดเต็มหน้าเลย
อุ๊ย
เป็ด
ตัดเลย ไม่ใช่เป็ดดิมันเป็นไก่
อ๋อ นี่คือตัว
โอ้
เฟดดี้
ผมเป็น
เป็นเฟดดี้
ไม่น่าพูด
อ๋อทำอะไร อ๋อ what the fuck
เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันจะไปอยู่ห้องยามเอง
เลอร์แล้วก็เข้าสู่หน้าจอเกม
Hello everybody ไม่ใช่ละ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะฮะ ในรายการ Greankung castgaming นะคะ แล้วก็อยู่กับเกม Five Nights At Freddy's 2 ไอ้ยมันจะขัดคอทำไมเนี่ย เราก็จะมาอยู่กับเอ่อ
อยู่กันไปเลย ลั่นเลย
มีความสุขที่ได้ขัดคอคนอื่น
อยู่กันไปเลย
ครับ
รู้สึกสะใจ
แบบ
เรามาดูกันว่าเราจะได้เราจะเราจะรอดกันได้สักกี่วันเชียว
เราจะลองวายว้าว skill ใหม่นะวายว้าว
ได้กี่คืนสิไม่ใช่กี่วัน
ต้องเล่นให้ให้เสร็จ
อยู่ในเกม Horror ที่ชื่อเฟดดี้นะจ๊ะจะเทา
โกลเด้น
ทำไมมึงต้องพูดเสียงกระแดะวะกูไม่เข้าใจ
มันอินดี้ดีหรอกไม่ใช่เลยเว้ยแม่งชอบอ่ะ
เอ๊ะเราต้องเล่นยังไงอ่ะ
มันมีใส่หน้ากาก
ไปมา
ใส่หน้ากากผีกับดูกับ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 ดูจอ
เฮ้ย spoil ปะ
เฮ้ย spoil อะไร
ก็คือถ้าเกิดว่าเวลา
แล้วไฟตรงนี้มันเปิดไม่ได้เหรอวะ
ก็ไฟฉาย
โอ้เฮียมันเปิดไวไวไปปะ
แนะนำว่า spoil ให้ spoil แค่นิดเดียวคือวิธีป้องกันนะจ๊ะใส่หน้ากากป้องกันเวลาไฟดับนะจ๊ะถ้าเกิดถอดออกมานี่แบบเสร็จ
Now, I want you to forget anything you may have heard
เสร็จชื่อเฟรดดี้
about the old location. You know.
อ๋อ
เฟรดดี้กับบอนนี่อ่ะบอนนี่จะหลอกยากหน่อย
โอเค
เมงก้าแล้วก็อะไรอีกหลายคน
That old restaurant
ไมเคิลไม่ใช่เหรอ
was kind of left to rot for quite a while, but I I want to reassure you,
ไมเคิล ไม่ใช่แมงก้า
ส่องไฟอัดหน้าแม่งเลย
committed to family fun and above all, safety.
แมงโก้ เลย
ลิ้นพันหรอกไม่ใช่ อะไร
Spent a small fortune on these new animatronics.
เฮ้ยแกแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยนะเว้ย
โอ้โอ
Uh, facial recognition,
มาเล่น
โอเค
advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat?
เฮ้ยแกตอนนี้กี่โมงโอเคยังมีเวลาเว้ย
<clears throat> But most importantly,
ยังมีเวลายังมี เวลา
they're all tied into some kind of criminal database so they
บอลลูน
อะไร
can detect a predator a mile
บอลลูน
อะไรก้า
away.
ขายกล่องเพลง
Heck, we should be
โอ้
นี่
paying them to
โอ
กล่องเพลงกล่องเพลง
guard you. Uh, now, that being said,
ผมนี่ดาวน์โหลดแอป
no new system is without its kinks.
เลยอะ
ทำไมมันเต็มตลอดอยู่แล้ว
Uh, you're only the second guard to work at that location.
ไม่รู้ ดิ อันนี้มันใช้ทำอะไร
Uh, the first guy finished his
อะไร music
มันต้องขายตลอด
week, but complained about
เวลา
เฮ้ยแป้ง music box นี่มันทำอะไรอะ
conditions. Uh, we switched him over to the day shift.
ก็คือต้องขายตลอดเวลาเว้ยถ้าเกิดว่าเวลาเพลงหมด
So, hey, lucky you, right?
เนี่ย
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around
ก็คือพับ เพจมันจะมานะ ครับ
อ๋อ
at night
Flashlight อ๋อ
เรา animator ที่มันจะมาเหรอ
and even attempted to get into his office.
อือฮึ
Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth.
เมล เซ็ก
So while our engineers don't really have an
เพลงอังกฤษ รอย
กูตาย
explanation for this,
วัดเดอะตาย
The working theory is that the robots were never given a proper night mode.
<laughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นเฟรดดี้ แบบ
ไม่รู้อะแล้วฟ็อกซี่
ใช่ใช่
So when it gets quiet,
ไปไหนฟ็อก ซี่อะ
they think they're in the wrong
อ๋อจริง
เฟเฟ
room.
ด้วยฟ็อกซี่โดนเก็บไป
รดดี้อยู่ห้อง
แล้ว
So then they go try to
เฟรดดี้อยู่
ไม่
find where the
ห้องไหนวะ
บ็อกซี่ภาคนี้มีนะเว้ย
people are, and in this case, that's your office.
ไม่ไม่ไม่แต่เป็นจะเป็นฟ็อก
โอเคอยู่กันครบ
So our
ซี่แบบ เวอร์ชันที่แบบ
เนี่ยเรา
temporary solution is this.
เน่าไปแล้วอะ
ชอบเนี่ยเราชอบตัวเนี้ ยมันน่ารัก
There's a music
อ่ะ
ชิก้าเหรอ
box over by the prize counter, and
เออซิก้าแม่งน่า
ทอยชิก้า
it's rigged
รักอ่ะแม่ง
เว้ย
to be wound up remotely.
น่ารัก
So just every once in a while, switch over to the
ไม่รู้ว่าเราชอบอ่านว่าชิก้า
ชิก้า
prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
มันจะไม่มี แก้มทอยชิก้าจะมีแก้มจ้ะ
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does
นอ
ไอ้เฮียถ้า flashlight หมดได้กำเลย
affect
เรา
เนี่ย
one of them.
ไม่รู้อะเราส่วนใหญ่เราก็เรียกแบบอะไรต่างๆกันอย่าง
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution.
ว่าแต่ตัวสีน้ำเงินเอ้ย ตัวสีฟ้านี่คอนคอนบะ
อีกสองละ
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot seeing you as an endoskeleton without
อืมบอลบอลหรือ ก็ทอยบอน นี่
แต่ มันก็น่าจะชื่อประมาณว่าทอนบอนนี่นะแต่ทำไม
its costume on and wanting to stuff you into a suit.
ต้องเป็นบอนบอน
So hey,
แบบเรียกง่ายไง
we've given you an empty Freddy Fazbear head.
พี่เป็ด ล่ะพี่เป็ดอยู่ไหนพี่เป็ด
เนี่ย
Problem solved. You can put it on any time and
อื ม
เอ้ยแต่มัน
leave it on for as long as you want.
มัน เป็นไก่หรือเป็ดวะคือยังไม่รู้ อะ
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
ทอยชิ ก้าเป็นเป็ดส่วนชิก้าเป็นไก่
Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the
เขาบอกมางี้ ไว้
ฮ่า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 อะไรอะไรอะไรชิ
building. You may have noticed there are no doors for you to close.
ก้าทอยชิก้าว่า เดอะตูนี่งงเลย
<laughs>
แล้วนี่อะไร เนี่ย
uh, but hey, you have lights,
อือหือ
ฮะอะไรเลย
วันนี้คือ
and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
เออมี ปัญหา music box เลย
So don't worry about the place going dark.
ฮะ
อือหือ
Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
เกือบ
Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to.
ดีแล้วเกือบแล้วไหม ล่ะ ไม่งั้นตายชัวร์
Uh, keep the music box wound up.
ตายห่า
Piece of cake.
ตายหาแบบหา ตาย
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
นี่กูพูดอะไรของกูเนี่ย
แต่ขายกล่องเพลงต่อ
เออ
อ้าวไม่ก็ลืมปรับหน้าจอหน้าจอเต็มโอ้ยมองตายโอเค
จะมีอะไรเกิดขึ้นกับผมไหมเนี่ย
อือหือเดี๋ยวเราไปงานศพนะเว้ย
เฮ้ยงานศพพ่อต้าตายแล้วเหรอ
หมดสติแล้วครับ
ไม่ได้กวนดี
โอ้โห มาอย่างงี้
อือหือบอลบอล่
เน พรพรมาแล้วระวังเด้อตรงท่ออ่ะเอ้ยเออช่องระบายอากาศ
พ่อนั่นแหละ
โอ้เชี่ยเอ้า
ไม่รู้อ่ะชอบเรียกไอ้ตรงรูๆว่าท่ออ่ะ
อืมรู้ว่าโอ้โห
รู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 ว่าท่อ
นะครับ no มันคือช่องแอร์นะ no
มีอะไรเกิดขึ้นไหมจ๊ะ
เอ๊ะผ่าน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 
ถ้าถ่านหมด
อุตส่าห์ไปคิด
เกิดอะไรขึ้น
เหลือ เหลือทานเดียวเฮ้ย
มันคือฐานใช่ไหม
ใช่เอ้ยใคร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 
วัดเดอะไคแคปแป๊บ
อืมนะครับ
อ๋อ
โอ้ยหลุดเลยเห็นไหม
ไม่เห็น
โอ้โหมาอย่างงี้ทำอะไรดี
เห็นบ่ โหแกเต็มหน้าเลยเว้ยนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เวลามันเวลามันโผล่อะต้องค่อยใส่หน้ากาก
ไม่ไม่ไม่เวลาแบบส่องอ่ะมันจะเห็นหน้ามันเลยอ่ะนั่นแหละให้ใส่หน้ากากเว้ย
ยังไม่ต้อง
อ๋อโอเคเก็ตละ
อีกข้างหนึ่งดิระวังอีกข้างอ่ะ
มันจะเป็นไอ้บอลลูนบอย
บอลลูนบอยอ่ะมันจะมีอยู่ภาคสองอ่ะภาคสองคือถ้าสังเกตให้ดี
หวัดดีไม่ต้องมาเซฮายกูเลย
เนี่ยแป้งสังเกตให้ดีๆนะเว้ยถ้าเกิดบอลลูนบอยจะมาพี่แกจะอยู่ใต้เก๊ะเว้ย
เออ
เออเนาะ
ไตเกะเนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่ามันจะอยู่ใต้เก๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายขายขาย
เดี๋ยว error ไหน
เฮ้ยขายกล่องเพลงขายกล่องเพลงค่ะ
ฟังเพลง
ชิปหายแล้ว
กล่องเพลงเอ้ยออกเลยขายขายเร็ว
ไหนดิ
ใครอยู่ใครอยู่อ้าว
อ่า
เอาเรา
เออ
ทำไมเราต้องพูดว่าเอาเรา
เออเลอร์ไง
เอาเราเอ้ยไฟด้านหน้าเปิดได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ได้
เนี่ย
หายไปไหนแล้ววะ
เอาไว้ส่องฟ็อกซี่
หน้าจอเปิดไปอย่างรวดเร็ว
ก็เลวเนี่ย
รวดเร็ว เร็ว
เลวมาก
ทำไมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีบทพูดยังไงไม่รู้
พูดบ้างดิ
<laughs> โดน
ตาก็พูดมั่งดิ
โดนแย่งบทพูดหมดเลยอะกำปล่อยให้สาวๆเขาพูดไป
เออเนาะ
เฮ้ยตาตาเป็นเกย์ใช่ไหม
เอา
ฮะ
เออพอกูขึ้นเรื่องคุยแม่งไม่คุยโหอะไรวะ
อะไรนะ
โอ้อะไรอ่ะ
กูถามว่าตาเป็นเกย์ใช่ไหม
อืมเอิ่ม
เป็นเกย์ใช่ไหม
มั้ง
ดูเสียงสิ
ทุย
เป็นเกย์ใช่ไหม
ดูเสียง
นอกรอบได้ปะ <laughs>
อ่ะงั้นถามใหม่ถามใหม่เป็นตุ๊ดปะ
ไม่ได้เป็นครับ
โอ้ร้อนตัวทันทีทันใด
ไม่ได้
ทำไมเธอ
สวัสดีครับ
ทำไมเธอ ทำไมเธอไปนั่งตรงนั้น
ฮะ หกโมงเย็น หกโมงเย็น
ฮะ
หนู
เอ้ยจะหกโมงแล้วเว้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยจะหกโมง
อ้าวไอ้แกชิบหาย
เน่า
ชิบอ๋อถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เน่า เน่า
ไอ้แกนักถ่ายอยู่
ตุ่ม
เออจะหกโมงเช้าแล
แม่บอ้กว่าห้ามกลับดึก
ว
แค่นั้นแหละ
อืมอีกประมาณสัก
ไอ้ไม่ได้เอาคลิปลงเฟซเลยเนี่ย
นั่นไง
สายไม่คิด เฮ้ย ผ่านผ่านจ๋า
ว้าตีห้าแล้ว
สิบนาที อ้าวหกโมงเช้าแล้วเหรอ
เอ้ยหกโมงเช้าไม่ใช่ตีห้า
เอามาทำไม
เย้
ทำไม ครับ เฮ้ย
เย้
อ่าคือสองเลย
ผมนี่แบบเซ็งเลยอ่ะ อ้าว
แม่แผ่
ถ่ายแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ใช้ไม่ได้เหรอ
จะเอาลงเฟซเดี๋ยวแท็กด้วย
อ่าได้
หวังว่าลงไม่ถึงสิบนาทีนะเว้ยแม่งลงน้ำที่หาย
คิดอ่าน
ขี้หาย งำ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 
ลำดับน้ำ
เออโอ้เฮียแม่งตกใจ
ขอไปแตะขอบฟ้า
วัด วัดเดี๋ยวครับค่ะ
Uh, hello?
ถ้า flashlight หมดนี่กำเลยใช่
Hello?
ปะ
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem.
ครับผม
You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
กับเอ่อ
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell.
เอะ
Uh,
เงียบ
uh, so the company decided to just go in a whole new direction
โอเค โพสลงเฟซ แล้วรอก่อนแล้วกันวิดีโอ
and make them super kid-friendly.
อ้าว
เอา ให้วิดีโอ
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around,
ให้
เอ้า
but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
ผมนี่ สำลักข้าวแหละ ง่า
Uh,
โอเคยังอยู่ครบ
I loved those old characters.
มันมันต้องมีตัวอื่นด้วย สินะ
Uh, did you ever see Foxy the
ใช่ปะ
แมงเกิล
Pirate?
ไอบอลลูนบอย
Oh, wait, Foxy. Oh, yeah, Foxy.
ไอตัวที่ คล้ายๆเปรตด้วย
Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy. Uh,
สเลนเดอร์แมน ปะคล้ายๆเปรต
I'm not sure if the Freddy head trick
ไม่รู้ ว่าที่มันใส่หน้ากากอะหน้ากากยิ้มยิ้มอะ
will work on Foxy. Uh, if for some reason he activates during the night and you see him
อ๋อพับเพชร
ฮะแพม เพิร์ด
standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time
เอากำ เฮ้ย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 
พับเพชรเบี้ยพับ
to time.
เพชร
Those older models would always get disoriented with bright light.
ฮะเท็ดดี้
It would cause a
เอ
ทำไมเมื่อ
อ
system restart or something.
กี้กล้องมันดับไปวะ
ฮะพับปี้
Uh, come to think of it, you might want to try that on
ฮะ
มันเรียกว่าอะไรนะ
เทเลทับบี้
any room where something undesirable might be.
พับเพชร
นั่นไง โอ้ โห
It might hold him in place for a few seconds.
หาย ไปอีกแล้ว
งั้นเราเรียกแพมเพิ ร์ดแล้วกัน
That glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing.
ไปไหนแล้ววะ
Don't forget the music box.
เดี๋ยวเราเข้าอยู่แล้ว
I'll be honest, I never liked
เอ้า
เอ้ยต้า ต้า
that puppet
ชิ
ต้าเป็น
thing.
บหายแล้ว
หัวคอ
It's always
เอออุ้ยแมนเกอร์
เอ้ย
thinking,
ระวัง
and it can go anywhere.
ระวัง music box music box music box
Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just
โอ้เกือบ
เฮ้ยใคร
don't forget the music box.
เออเนาะ
Um, anyway, I'm
ไอ้ ต้า
โอ้ โหนั่นไง
sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
มาเลยเต็มหน้ากูเลย ข้างบนเลย
อือหือ
โอ้ my god
ตอนนี้แม่งเป็นแมงมุมเรียบร้อยแล้วครับ
เล่น เล่นยากชิบเป่งเลย
เอ้ย ภาคสามเราว่ายากกว่าเด้อเอ้ยต้าต้าเดี๋ยวแกเป็นหัวคอแทนเราก่อนได้ป่ะ
อ้ายเอาเฮียหายไปแล้ว โอ้โห มานี่เลย โอ้กล้องนี้ดับทัน
อืม
เอ้ย ไฟนี่ดับทันที
อ่า
ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้
แบบหัวคอก่อนได้ไหม
ได้มั้ง
เดี๋ยวเราจะได้เข้าคอด้วย
โอ้ยังอยู่ เอ้อ
อ้าว
ยังอยู่ เออ
no
เฮ้ย โอ้โห เฟดดี้
เอ้ยเอ้ย
ใส่หน้ากากใส่หน้ากากใส่หน้ากาก
มันหลอกมันหลอกเฟรดดี้กันเองไม่ได้หรอไง
มันอยู่ไหม
อุ้ยชิบหายใส่หน้ากาก
ไม่รู้อะ ไม่ ไม่เอานะเฟดดี้
อ่ะเอ้ยอันนี้มันทอยเฟรดดี้นี่หว่าเมื่อกี้เห็นแก้มอยู่เออเนาะอ่ะถอดหน้ากากดิหน้ากาก
Fuck! Oh my god, a girl.
อื ม หนูกลัวนะ
กี้เลย
เธอ เธอเกิดกอดมาเกิดโดดมากอดฉันเฉยๆไม่ได้ได้ไงทำไมต้องมีเสียงอะ
อืมบอนนี่ทำไมเธอไปอยู่ตรงนั้นิล่ะ
เจ็บเหลือเก นมันน่ากลัว
เออ
เออหนูกลัว
แบบตายอัดหน้าเลย
อืมฟ็อกซี่หลอกเนอะ
น้องสาว น้องสาว พี่กลัว
เฮ้ยแกเป็นหัวคอกันเองหน่อยได้ไหม
ได้
เราจะวางแล้วนะ
โอเค โอ้ my god
อ่า แกเป็นหัวคอไปเดี๋ยวเรา นี่เต็มปากเต็มคำอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อัดอยู่
ว่าแต่แล้วไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตัดก็ได้
<laughs> เออ งั้นก็ต้อง
มันจะได้แบบอรรถรสในการตกใจให้แบบลูกเพจ
เออ เดี๋ยวให้แชร์แป๊บนึง เดี๋ยวจะจบคลิปละ
ไม่ใช่เว้ยแม่งกูสะดุ้ง
<laughs> งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อกี้โอ้โห อุตส่าห์เมื่อเช้านี้อุตส่าห์จะเล่น
สาวพูดดีๆอ่ะ
เล่นเล่นเล่นไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ยให้ตายเลย มัน มันน่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ หยุดความหลอนไว้แค่นี้ก่อน แล้ว เอิ่ม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะมาเล่น พรุ่งนี้จะมาลงคลิปภาคสามกันแล้วกันนะฮะ ภาค ภาคสองนี่ วันที่สองก็ตายแล้ว โอ้ my god อย่างโฉด <laughs> ไม่ไหวอะ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บาดเจ็บจุ๊บจุ๊บ <laughs>